ดวงชะตาของผู้หญิงที่เกิดวันเสาร์ ลักษณะนิสัยของผู้หญิงที่เกิดวันเสาร์ ด้วยอำนาจของดาวเสาร์และดาวจันทร์ เฮ็ดให้ผู้หญิงที่เกิดวันเสาร์ตื่นตัวมีพริบไหว และมีความทรงจำดี หญิงสาวที่เกิดวันเสาร์เป็นคนฉลาดและช่างสังเกต เป็นคนมีความรับผิดชอบสูง เป็นคนที่มีความฝัน มีจินตนาการ แต่บ่ค่อยเชื่อไผง่ายๆ ผู้หญิงที่เกิดวันเสาร์เป็นคนใจร้อน ด้วยความที่ว่าเป็นคนชัดเจน เว้าตรงไปตรงมา จึงเฮ็ดให้มีหมู่เพื่อนน้อย หญิงสาวที่เกิดวันเสาร์ บางคนชีวิตในวัยเด็กจะต้องพบกับความทุกข์ยากลำบากกากกัน หรือพลัดพรากจากพ่อแม่ จึงเป็นคนที่แสวงหาความอบอุ่นจากคนอ้อมข้าง ในช่วงวัยเด็กเป็นคนที่เฉลียวฉลาด และมีวิชาเอาตัวรอดแต่ยังน้อยๆ เมื่ออายุก้าวเข้าสู่วัยกลางคน จึงเฮ็ดให้ผ่านผ่าอุปสรรคทุกๆเรื่องได้ ผู้หญิงที่เกิดวันเสาร์เป็นคนใจอ่อน มีเมตตาสูง เบิ่งภายนอกอาจเป็นผู้หญิงเย่อหยิ่งจองหอง แต่ภายในใจเป็นคนมีน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ หากชายใดคิดจะคบหากับผู้หญิงที่เกิดวันเสาร์ จะต้องเป็นคนที่จริงใจและเป็นคนซื่อสัตย์ จึงจะสามารถเอาชนะใจผู้หญิงที่เกิดวันเสาร์ได้ ในเรื่องหน้าที่การงาน ผู้หญิงที่เกิดวันเสาร์เป็นคนที่ใช้มันสมองทำงาน บ่ค่อยมักชีวิตที่เรียบง่ายจนเกินไป มักเฮ็ดงานที่ท้าทาย ใช้หัวคิดประดิษฐ์สร้าง ด้วยพื้นฐานดวงเป็นคนช่างฝัน เป็นคนสู้ชีวิต และเป็นผู้หญิงที่มีจิตใจคล้ายผู้ชาย เป็นผู้หญิงสายลุย บ่มักการเลื่อนลอย มีความเชื่อมั่นในตัวเอง บ่ว่าจะทำงาน กิจการค้าขาย หรือลงทุน มีโอกาสประสบผลสำเร็จ จนสามารถมั่งมีเป็นเศรษฐีก็ว่าได้ ດ້ານຄວາມຮັກຂອງผู้หญิงที่เกิดวันเสาร์ ผู้หญิงที่เกิดวันเสาร์มีโอกาสแต่งงานอย่างบ่คาดคิด ผู้หญิงที่เกิดวันเสาร์เป็นคนใจน้อย และเป็นคนเก็บความรู้สึก เวลาน้อยใจมักจะเงียบ ผู้หญิงที่เกิดวันนี้จะมีความฮักเมื่อมีความพร้อมทางจิตใจ เป็นคนเรียบง่ายและมักตามใจตนเอง ผู้หญิงที่เกิดวันเสาร์มักผู้ชายวางตัวดี มีความเป็นผู้นำ มีแนวคิดเป็นผู้ใหญ่ และมีความรับผิดชอบ บ่มักผู้ชายขี้โม้หรือเว้าหลาย จะพบเนื้อคู่ในที่ทำงานหรือการเดินทาง เนื้อคู่จะมีอาชีพเป็นแพทย์ หมอ หรือข้าราชการ ลักษณะเนื้อคู่ ผู้หญิงวันเสาร์มักผู้ชายที่ผิวพรรณค่อนข้างขาว หรือผิวสองสี มักผู้ชายที่สูงกว่าตนเอง เป็นคนสุขุม มาดดี มีความเป็นผู้ใหญ่ จะถูกใจผู้หญิงที่เกิดวันเสาร์เป็นพิเศษ พื้นฐานดวงชะตาของผู้หญิงวันเสาร์เป็นคนแข็งแกร่ง จึงมักผู้ชายที่โรแมนติก เพื่อเข้ามาชดเชยส่วนที่ขาดหาย มักจะแต่งงานหรือเลือกคู่ครองที่อายุห่างกัน ถ้าแต่งงานกับผู้ชายที่อายุหลายกว่า ชีวิตคู่จะมีความสุข แต่ถ้าเลือกผู้ชายที่อายุน้อยกว่าหรืออายุใกล้เคียงกัน จะปรับความเข้าใจกันยาก และต้องพบวิบากกรรมในการใช้ชีวิตคู่ ทุกข์ยากลำบาก ช่วงอายุที่เหมาะสมในการแต่งงาน ด้วยอำนาจของดวงดาวแห่งชีวิตคู่ ผู้หญิงที่เกิดวันเสาร์กว่าจะพบฮักแท้ หรือกว่าจะตัดสินใจแต่งงานนั้น ก็ใช้เวลาพอสมควร เพราะเป็นคนคิดหลาย และมักใช้เวลาพิจารณา ช่วงอายุที่เหมาะสมในการแต่งงาน หรือช่วงที่ชีวิตคู่ลงตัว ช่วงอายุที่เหมาะสมในการแต่งงาน แม่นช่วงอายุ 18 หา 25 ปี จะเป็นช่วงที่ผู้หญิงที่เกิดวันเสาร์จะได้พบฮักแรก แต่บางคนอาจจะบ่แม่นฮักแท้ หรือบ่แม่นเนื้อคู่ ช่วงอายุ 28 หา 33 ปี เป็นอีกช่วงหนึ่งที่ดาวแห่งชีวิตคู่ มีโอกาสจะได้แต่งงานและพบคู่แท้ แต่ผู้หญิงที่เกิดวันเสาร์ส่วนหลายมักจะมีดวงอยู่คนเดียว เพราะเป็นคนแข็งแกร่ง และบ่สามารถปรับตัวกับการใช้ชีวิตคู่ได้ จึงเลือกที่จะอยู่คนเดียวสบายใจกว่า ช่วงอายุที่ดวงชะตาของผู้หญิงที่เกิดวันเสาร์จะเจริญรุ่งเรือง มีโชคลาภ ดวงชะตาของผู้หญิงที่เกิดวันเสาร์จะมีโชคลาภ บ่ว่าจะประสบผลสำเร็จทางหน้าที่การงาน โชคลาภทางด้านการค้าขาย ได้เริ่มต้นสร้างธุรกิจที่ดี มีผู้ใหญ่อุปถัมภ์ค้ำชู มีโอกาสเลื่อนชั้น เลื่อนตำแหน่ง มีโอกาสดีๆเข้ามาในชีวิต ดวงชะตาช่วงนี้มีโอกาสถูกหวยรวยเบอร์ ช่วงอายุ 22 หา 27 ปี เป็นช่วงของการตัดสินใจเกี่ยวกับการเรียน การงาน หรือการลงทุน จะนำไปสู่ความมั่นคงในชีวิต ช่วงอายุ 30 หา 36 ปี เป็นช่วงดาวอาทิตย์เสวยดวงชะตาของผู้หญิงที่เกิดวันเสาร์ ดวงของท่านมีโอกาสดี มีการได้เลื่อนชั้น เลื่อนตำแหน่ง หน้าที่การงานมีการเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ดีขึ้น ช่วงอายุ 40 หา 45 ปี เป็นช่วงอายุสร้างตัว มีฐานะหน้าตาทางสังคม ปรารถนาจะมีบ้านก็มีบ้าน มีรถก็ได้สมดังใจ ช่วงอายุ 48 หา 51 ปี เป็นช่วงที่ดวงกำลังพลิกพื้น ถึงจะมีอุปสรรคก็สามารถผ่านพ้นไปได้ด้วยดี ช่วงอายุ 56 หา 59 ปี เป็นช่วงที่สำคัญ บ่ว่าจะเป็นการงานหรือการเงิน จะได้ดั่งใจหวัง ຊ່ວງອາຍຸທີ່ມີເຄາະ ຫຼື ຊ່ວງຊະຕາຕົກຂອງຜູ້ຍິງที่เกิดวันเสาร์ จงอย่าประมาท และควรระมัดระวังตัว ช่วงอายุ 13 หา 15 ปี จะมีเคราะห์กะทันหัน ช่วงอายุ 24 หา 26 ปี ให้ระวังเรื่องสุขภาพและอุบัติเหตุ ช่วงอายุ 33 หา 36 ปี 37 และอายุ 39 ปี ให้ระวังเรื่องระบบขับถ่ายและหัวใจ หรืออาจจะมีเคราะห์ ช่วงอายุ 48 ปี อายุ 52 ปี อายุ 55 ปี ช่วงนี้มีโอกาสเข้าโฮงหมอ หรือสูญเสียญาติผู้ใหญ่ ทั้งหมดนี้เป็นการทำนายดวงชะตาชีวิตของผู้หญิงที่เกิดวันเสาร์ คำทำนายเป็นเพียงส่วนหนึ่งของโชคชะตาวาสนา ท่านผู้ฟังสามารถรับฟังเพื่อเป็นตัวเลือกแนวทาง หรือจะรับฟังเพื่อความบันเทิงก็ได้ สุดท้ายนี้ขอให้ท่านผู้ฟัง พบแต่ความสุข ความเจริญด้วยเทอญ